ธรรมะเราก็ฟังมากมาแล้ว ปัญหาอยู่ที่ว่าบางครั้งเราก็ไปทิ้ง ที่เธอว่าธรรมะที่ท่านสอนนั้นสำหรับคนที่อยู่วัด หรือคนที่ไม่มีปัญหาหรือคนที่ไม่หิวโหย ที่จริงธรรมะ ท่านสอนว่าให้คนทุกคนมัน สถานการณ์ทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเราต้องทำจิตใจของเราให้ ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวไปตามเหตุการณ์ นั่นมันจึงจะยอมรับ ความจริงที่ธรรมะท่านสอน เป็นเพราะเหตุนี้ที่เรามีการอบรมภาวนาให้ใจของเรามีหลักอยู่ภายในมีความสบายอยู่ในตัว ถ้าความสบายที่เกิดจากสมาธินี่มันช่วยเราได้หลายอย่าง ก็เนื่องจากของเราไม่หิว สองเราพอจะมองอะไรๆชัดเจนขึ้นมาได้ และมีกำลังใจที่จะทำตามที่ปัญญาท่านสอน คำปัญญาของนักปราชญ์นั้นท่านสอนเพื่อเรา ก็เห็นท่านสงสารเราเห็นเราก็สร้างความทุกข์โดยเปล่าประโยชน์และมันไม่จำเป็นด้วย สิ่งจากภายนอกมันเข้ามาหาเราทั้งสุขทั้งทุกข์ ไอ้คนโง่ก็จะเอาความทุกข์มาเป็นทุกข์ในใจความทุกข์ภายนอกกลายเป็นทุกข์ในใจยิ่งบางทีความสุขภายนอกมันกลายเป็นทุกข์ในใจได้เหมือนกัน เพราะเราไม่เข้าใจ ใจของเราก็จะไป กินเอาทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่าคนอะไรขวางหน้าก็กินเข้าไปกินเข้าไป มันก็ตายสิ เราต้องรู้จักเลือกกิน สิ่งไหนที่ควรจะน้อมเข้ามาในจิตใจของเราสิ่งไหนที่ไม่ควร เวลาน้อมเข้ามาทำยังไง เขามีพิษมีภัยอะไรท่านทำยังไงจึงจะถอนพิษ เราจะได้บริโภคโดยไม่มีภัย นี่เรียกว่าเป็น วิชาของปัญญา แต่ใจของเราที่จะยอมรับก็ต้องเป็นใจที่ตั้งมั่น บางทีมันหิวขนาดมันก็ไม่ฟังใครก็เพราะว่าเอาท่านสอนคนอื่นแล้วก็สอน อีกโลกหนึ่ง ไม่ใช่โลกของเรา แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าก็ สอนโลกมนุษย์เรา มนุษย์ที่เป็นๆอยู่ มนุษย์ที่มีปัญหา ท่านสอนหลักให้แก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้นก็พยายามทำจิตของเราให้มันตั้งมั่นยอมรับทั้งคำสอนของท่านและติดตามไปด้วย ออกจากวัดอย่าไปทิ้งเราก็อยู่ ในกรอบของพระธรรม ชีวิตของเราก็จะได้ราบรื่นขึ้นมา เป็นชีวิตของผู้มีปัญญา